หลวงพ่อครับ
อธิวัฒน์เศรษฐพีระวุฒิมีปัญหาอะไร
อ๋อตัวผมเองผมสื่อให้ลูกเสร็จแล้วจะสื่อต่อแม่เมื่อเสียชีวิตไปเมื่อ2 เดือนว่าจะ
แม่ที่เสียไปเหรอ
ครับ
แม่ชื่อนางฉลวยเหรอ
ครับวัฒนารุ่งครับ
นางฉลวยวัฒนรุ่ง
ครับ
ตายตอนอายุ78ปี ตายไปได้1 เดือนครึ่ง
2 เดือนแล้วครับ
ตายด้วยโรค ติดเชื้อในกระแสเลือด78ปี ฉลวย วัฒนรุ่ง
ชื่อฉลวยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
78
78ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
2 เดือนแล้วครับ
เดือนครึ่ง2 เดือนแถวนี้เอง
ครับตอนที่ผมกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ย
ตายด้วยโรคอะไรแน่
ติดกระแสในเลือดครับติดเชื้อในกระแสเลือด
ในกระแสเลือดมีเชื้อโรค
ทำบุญบ้างไหมเอ่ย
ก็ท่านแก่แล้วก็อยู่ทำมั่งไม่ทำมั่งครับแต่ชอบทำอยู่ครับ
ทำอาชีพอะไรแล
กินเงินบำนาญครับ
ถามถึงอาชีพ
เขาทำอาชีพอะไรเป็นแม่บ้านหรือเป็นอะไร
เป็นแม่บ้านครับ
เป็นแม่บ้าน
ตอนเป็นสาวเล่าเอ่ย
ก็ทำไร่ทำนาครับ
ชื่อฉลวยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ยังไม่ไปไหนกันหรอกนะ
ฉลวย
ยังอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ
ฉลวยยังห่วงลูกห่วงหลานอยู่
ใช่แล้วท่านเอ๋ยตายใหม่เลยด้วยนั่นแหละนะ เขาห่วงรักใคร่กันหรือเปล่าครับ
เขารักใครในบ้าน
น่าจะเป็นหลานครับเพราะอยู่กับหลานจนตายเลย
เขาห่วงหลานเหรอลูกของเธอเหรอ
เป็นลูกของพี่สาวครับ
เป็นลูกของพี่สาวเป็นลูกหญิงลูกชาย
ผู้ชายครับ
หลานชายตัวน้อยเหรอ
บางวันนั่งร้องไห้แหละท่านเอ๋ยเอ่ยขานหาใครเลยนั่นแหละนะ ไม่มีใครได้ยินนั่นแหละครับ
ฉลวยห่วงหลาน
ผมไม่แน่ใจว่าเขาห่วงใครมั่งครับผมเองก็เป็นลูกชายคนที่สองครับ
ยังไงดีอยากให้
เพราะตอนท่านเสีย
แม่ฉลวยอยู่หรือจะไปเกิดหรือว่า
อยากจะถามท่านว่าให้ผมต้องการเพราะผมรับปากท่านว่า หลังจากที่ผมทำตรงนี้เสร็จแล้วก็คือผมจะ ตอนนั้นไม่ได้บวชหน้าไฟเขาไงบอกผมอยากจะสื่อตรงนี้
อะไรนะ
แล้วทำตรงปฏิบัติตรงนี้มากกว่า
ก็คือคุณพ่อจะบวชให้ใช่ไหมคะ
ขอบวชให้ส่งบุญให้แม่ฉลวย ถ้าแม่ฉลวยพ้นทุกข์ได้ ก็อยากจะ ทดแทนบุญคุณไปเลย
เพราะรับปากไว้ตอนที่เผาไงครับ
เพราะตอนที่แม่ตายรับปากไว้ว่าจะบวชหน้าไฟให้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้บวชเขาตั้งใจจะมาปฏิบัติแบบนี้มากกว่า
ไม่
อ้าว
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แม่ฉลวยจะได้บุญจากลูกชายมาปฏิบัติแล้ว
ฉลวยเอ๋ยได้ยินไหมหนอ ลูกชายเจ้าพอนั่นแหละเอ๋ยจะทำบุญให้เจ้านั่นแน่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแลอยู่อย่างนี้ยึดติดไปก็ทุกข์ใจไม่สุขลำบากแค้นหัวใจ เพราะฉะนั้นเอาบุญไปเถิดหา อย่าคิดมากห่วงมากปันจนปัญญา
อ้าว
อยากไปอยากไปแน่ แต่อย่าแก้ห่วงลูกหลานแหละท่านเอ๋ย อยากจะอยู่ชมเชยความสมหวัง อยากจะเชยความดีหวังตั้งใจไว้ แต่ต้องตายก่อนกำหนดหรืออะไร ฉันนั้นไซจึงต้องอยู่ตรงนี้เอ๋ย
อ้าวไม่ต้องไปห่วงหรอกลูกหลานเขาก็มีบุญของเขานั่นแหละ ก็ไปเกิดใหม่จะได้ไปสร้างบารมีของตัวเองฉลวย ลูกก็ ระลึกถึงบุญคุณอยากจะบวชให้แม่ฉลวยแล้วอ้าว
ถ้าไปแล้วคงไม่เจอแล้วใช่ไหม คงไม่เจอใครอีกแล้วใช่ไหมเจ้าขา
ก็ไม่เป็นไรก็ไปเกิดเดี๋ยวมีบุญก็ไปอยู่ในวงตระกูลนั่นแหละไม่ไปไหนไกลหรอก
เขาจะจำได้ไหมเล่าเอ่ย
จำไม่ได้เราก็รักกันได้ใหม่นี่ไม่มีปัญหา
อ๋อ รักใหม่
ก็มาเป็นทำความดีใส่กันแล้วก็มาผูกพันกันก็มาห่วงหาช่วยเหลือกันไป
แล้วจะไปยังไงล่ะท่านเอ๋ย
เดี๋ยวลูกชายเขาจะบวชให้ ส่งบุญส่งกุศลให้ ลูกชายเขาก็ อยากจะให้แม่สบายขึ้นสบายตัวสบายใจ ไม่ต้องห่วงแล้วเขาเข้าวัดแล้วก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
จ้า
อ้าวสาธุแม่ฉลวยก็ถือว่า สบายใจได้แล้วมีคนในบ้านเข้าวัดเข้าวา เดี๋ยวก็จะพาคนในบ้านที่เหลือได้ มาสร้างบุญสร้างกุศลกัน
ฝากบอกลูกหลานหน่อยนะ
จ้า
ไม่ต้องห่วงแม่หรอกเอ๋ย
ก็ให้ระลึกถึงกันธรรมดาไม่ต้องอะไรอาวรณ์ใช่ไหม
จ้า
ดีมากให้ทำบุญมากๆให้ไหว้พระสวดมนต์มากๆได้ไหม
จ้า
ฉลวยจะได้สบายใจใช่ไหม
จ้า
ตามนี้เดี๋ยวลูกชายจะไปเป่าประกาศ ให้คนในครอบครัวรู้ว่าแม่ฝากมา แม่ฉลวยฝากมาว่าให้ทุกคนทำความดีไหว้พระสวดมนต์
จ้า
อย่าทำอะไรที่เสียหาย
จ้า
สร้างกุศลมากๆสาธุแม่ฉลวยเอากี่วันดีจ้า
จ้า 30 วันเจ้าค่ะ
ทำได้หรือเปล่า
ได้ครับ
ลูกชายพร้อมที่จะตอบแทนบุญคุณแม่ฉลวยบวชให้30วัน
แต่ขอไปทำงานสักเดือนนึงก่อนนะครับหลวงพ่อครับ
แต่ขอไปกลับบ้านไปทำงานแล้วเดี๋ยวกลับมา
อีกกี่เดือนกี่วันมา
สักเดือนนึงครับหลวงพ่อ
เดือนหนึ่งเดือนค่ะ
แม่ฉลวยรออีก30วันลูกชายไปเตรียมข้าวของ
อาจจะไวกว่านั้น
ไปจัดการเรียบร้อยจะมาบวชให้เลย30วันหลังจากนี้ไปใช่ไหม
ครับ
อ้าวได้
เพราะจะลาศีลวันที่22ของลูกนี่แหละครับ
ช่วงนี้ก็แม่ฉลวยก็ไปอธิษฐานจิตไปดูให้สบายใจหลังจากนั้นเขาบวชแล้วก็ ตั้งใจอธิษฐานให้ตัวเองได้ไปเกิดหมดเวรหมดกรรมอายุยืนมีบุญมีบารมีมีสติมีปัญญาให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองตามนี้ แม่ฉลวยเอาอะไรบ้าง
เอาจ้ะ
เอาอะไรจ๊ะ
เอาชุดขาว
ชุดขาวค่ะ
ชุดขาวครับ
กี่ชุดคะ
ชุดขาวให้แม่ฉลวยเอากระโปรงหรือกางเกง
อะไรก็ได้จ้ะ
สโลงผู้ขาวใช่ไหม
ส่วนแม่จะชอบกางเกงครับ
อาจจะชุดขาวผู้หญิงให้หนึ่งชุด
เอาดอกมะลิมาด้วย
อาหาร
ดอกมะลิค่ะ
ดอกมะลิให้แม่ฉลวยมาหนึ่ง เขาเรียกอะไรว่า หนึ่งแจ็คไอ1,000
จ้ะ มะพร้าวด้วย
เอามะพร้าวให้แม่ฉลวยด้วย มะพร้าว อะไรมะพร้าวน้ำหอมตามนี้
จ้ะ
แล้วก็อาหารการกินเอาอะไรจ๊ะ
เอาจ้ะ
องุ่น
จำได้ป่ะแม่กินอะไร
องุ่น องุ่นใช่ไหมครับ
แม่ฉลวยบอกมาเลยอยากจะกินอะไรลูกจะได้ไปจัดเตรียมมาให้
แกงส้มก็ได้จ้ะ
แม่ฉลวยกินแกงส้ม
แกงส้มกุ้งนะ
แกงส้มกุ้ง
ได้อาหารขนมนมเนยไปนึกให้ดีแม่เคยกินอะไรบ้าง
ก็นี่แหละแกงส้มนี่แหละครับแล้วก็
แกงส้มใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละกลับไปปรึกษาที่บ้านว่าเอ๊ะจำได้เปล่าแม่กินอะไรบ้าง
ครับ ครับ
จะเตรียมให้แม่กิน ดอกไม้ธูปเทียนตามนี้ แล้วก็ ปล่อยสัตว์อะไรแม่ฉลวย
ปล่อยปลาจ้ะ
แม่ฉลวยปล่อยปลาปล่อยกี่ตัวปล่อยอะไรบ้าง
ปล่อยปลาหมอสัก10 ตัว ปลาไหล10 ตัวจ้ะ
ปลาหมอ10 ตัว อ้าว สังฆทานให้แม่ฉลวยหนึ่งชุด
จ้ะ
โอ้ตามนี้แม่ฉลวยไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วก็เดี๋ยว พอบวชให้เสร็จเรียบร้อยแม่ฉลวยก็ไปเกิด แล้วก็อธิษฐานให้ลูกให้เต้าให้หลานให้เจริญรุ่งเรืองการตามนี้นะ
จ้ะ
สาธุ
จ้ะ
แม่ฉลวยได้ไปเกิดแล้วได้สร้างบุญบารมีแล้ว อะไร